สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:36 นะคะ ได้ยินเสียงไหม นี่เลย ตามที่บอกไว้เลยค่ะว่าทริปนี้ลำบากใจมาก เพราะว่าเอาน้องหมาไปด้วย จริงๆรอบที่แล้วอะพาไปแล้วรอบนึง แต่ว่ารอบเนี้ยพาไปรอบสองเนาะ แต่ว่าเหมือนรอบเนี้ยเฟื่องฟูอะเขาเริ่มเห่าเป็นแล้วอะทุกคน แล้วแบบเขาเห่าเสียงดังมากนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเอาอยู่ไหมนะคะ ก็อยู่ที่บ้านก็ปรามบ้างแหละ แต่ว่าอยู่ที่ลานกลางเต็นท์เราไม่รู้ไง บางทีเขาได้ยินเสียงแบบแปลกๆอะไรเงี้ย เสียงคน เสียงอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ติดตามการท่องเที่ยวของเรานะคะ กับน้องหมาด้วยนะคะ อ่ะ เซฮายก่อนลูก อ่ะเฟื่องฟู อ่ะพี่ตาปน ทริปนี้นะคะ กิ๊กก็จะไปแถวนครนายกนะคะ ก็ไม่ได้ไปมาสักพักแล้วนะคะ ก็ออกจากโซนชลบุรีไปสักนิดนึงนะคะ ก็เดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็มาติดตามกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ กิ๊กมีเต็นท์อีกตัวหนึ่งที่กิ๊กยังซื้อมาพักใหญ่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลองกางเลยนะคะ จะเป็นยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ
แฟนได้อะไรมาคะ
สำหรับทริปนี้นะคะ เรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก1คนนะคะ ก็คือคุณเนทนั่นเอง ก็คุณเนทก็ไม่ค่อยได้ไปกางเต็นท์ที่ไหนนะ วันนี้เราก็จะพาคุณเนทไปกางเต็นท์หน้าฝน ก็ต้องดูกันไปนะคะ คุณเนทจะไหวหรือเปล่า ยังไงก็ฝากติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะ ทริปนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่วังหินริเวอร์แคมปิ้งนครนายกค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่กิ๊กดูรีวิวมาเยอะมาก แล้วก็น่าสนใจมากๆเลย ก็นับว่าเป็นทริปหน้าฝนครั้งที่2ของปีนะคะ ทริปที่แล้วไป Brother Camp จังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นหน้าฝนนี่แหละ แต่ว่าไม่เจอฝนนะ แอบเสียดายมาก ทริปนี้สวรรค์ก็เลยบันดาลฝนมาให้แบบชุ่มฉ่ำเลยค่ะเพื่อนๆ ฝนตกหนักตลอดทางเลย ตกหนักจนที่ปัดน้ำฝนปัดไม่ทันเลยค่ะ กางเต็นท์หน้าฝนแบบนี้ต้องระวังน้ำหลากหรือว่าน้ำป่าด้วยนะคะ ก่อนเข้าลานเราเช็คแล้วว่ามีแมคโครอยู่ใกล้ๆนะคะ เราก็เลยแวะเพื่อซื้อของที่จะทำอาหารในตอนมื้อเย็นค่ะ มื้อค่ำของเราในวันนี้นะคะ ไม่ซับซ้อนแบบง่ายๆก็คือชาบูเลยค่ะ จากแมคโครตรงนี้นะคะ ไปถึงลานกางเต็นท์เราก็แค่ 7 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ก่อนถึงลาน 2 กิโลเมตรก็จะมีเซเว่นด้วยค่ะ
ไม่เอาเลยไหมนอกจากน้ำจิ้ม
เอาแอลกอฮอล์ได้ไหม แอลกอฮอล์มันขาย ถึงกี่โมง
ไม่รู้
จริงๆเราขาดแค่น้ำจิ้มนะคะ แล้วก็น้ำซุปนะ แต่ว่าคุณเนทเดินนานมากก็เป็นปกติของคนชอบทำอาหารนะคะ
ซื้อเยอะเลยค่ะ
ก็จะแวะตรงนั้นตรงนี้ ตอนไปซื้อของเราไม่ได้เอาน้องไปด้วยนะคะ เราให้อยู่บนรถแล้วก็ลดกระจกลงมานิดนึง เก็บของเสร็จแล้วก็เตรียมตัวเดินทางต่ออีกแค่ 7 กิโลเท่านั้น คุณยายแคมปิ้ง วู้แฟนตรงนี้แคมมาก ระวังด้วยนะจ๊ะ เป็นที่เดียวกับปีชาแคมปิ้งด้วยแล้วก็ เป็นที่เดียวกับไอ้นี่ด้วย นี่ปีชาแคมป์เคยมาครั้งแรกแคมป์แรกเลย แล้วมันจะมีแคมป์ของพี่หนิงอะ ที่พี่หนิงเขา ทำอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ใกล้ฮอดแล้วค่ะ อุ้ย ต้นไม้เยอะมาก น้ำซับไปทางไหนนี่
ตั้งแต่เลี้ยวเข้ามานะคะ ก็จะเจอป้ายน้ำซับตลอดทางเลยนะคะ ดังนั้นทุกคนไม่หลงแน่นอน
วังหินริเวอร์แคมป์อ๋อ คิดว่าเข้าไปในซอย นี่ค่ะทางเข้า ซ้ายมือจะเป็นบ้านคุณยายแคมปิ้งนะคะ แล้วก็ขวามือก็จะเป็น วังหินริเวอร์แคมปิ้งนะคะ น้ำซับ ไปทางไหน ซ้ายมือ ป้ายจิ๋ว จิ๋วมากก็น่าจะมีบ้านพักด้วยนะ
เย้มีบ้านพักด้วย
เล่นน้ำจ้า เล่นน้ำจ้า ว้าววิววิววิว เราไปทางไหนกันดี หามองจอดก่อน อันนี้น่าจะเป็นคาเฟ่เนาะ คาเฟ่น้ำซับนะคะ เดี๋ยวเขาไปติดต่อก่อน แฟนรอในรถนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องจอดรถแถวๆนี้เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าว่างเฉพาะด้านบนแหละ ด้านล่างแน่น ไหนอะกลางตรงไหนอะ ชิปละ
อืม
โอ้ my god
นี่ไง
โซนนั้นเหรอ นี่เหรอ
นี่ไงข้างล่างตรงนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย
เออตรงนี้ โอเค
ข้างน้ำเลยเนี่ย
ตรงมุมนั้นหรือว่าจะเอาตรงนี้
นี่ไงข้างโล่งๆเนี่ย
แล้วเราเอาของขึ้นลงลำบากอยู่นะ ไหวปะ
เอาแล้วมันจะมีที่ไหนให้กางเราก็กางตรงนี้
ก็ถ้าไม่ตรงนี้ก็เนินบนไงคะ
เนินมันสั้นเด้ แฟนต้องวางเต็นท์แนวนอนไปทางนี้เด้
ใช่ เอาตรงนี้แหละน้องไงนะโอเคงั้นวาง
ตรงนี้นะ
กิ๊กขอบอกตามตรงนะคะว่าเหตุผลที่กิ๊กอยากกางชั้น2 เพราะว่าในใจมันมีความรู้สึกว่าแบบ
มันจะลอย ลอยตรงนี้ไม่ต้องลงเลย
ฝนมันจะตกแล้วน้ำมันจะขึ้นไหมเพราะว่าจากการประเมินแล้วมันก็คือน้ำมันปริ่มแล้วทุกคนแล้วถ้าฝนตกลงมาอีก
มันก็ไกลเกินเนาะ
มันมีโอกาสที่น้ำจะขึ้นมาอีกแต่ว่าอีกใจหนึ่งที่เราตัดสินใจอยู่ด้านล่างเพราะว่าหนึ่งเราอยากได้วิวสวยๆด้วยเนาะ
มันก็มีแค่เราจะ ไกลเกินเนาะ
เข้าไม่ได้
2 เรามีผู้ร่วมชะตากรรมค่อนข้างเยอะดังนั้นเราคิดว่าเรา
ไม่ได้วิวเนาะ
ไม่เหมือนเราอยู่ที่ไหนก็ได้
มีเพื่อนแหละและถ้ามันมีเหตุฉุกเฉินขึ้นอย่างน้อยวันนี้กิ๊กก็ไม่ได้ไปคนเดียวเนาะก็มีเนตไปด้วยก็คิดว่าก็น่าจะเอาอยู่นะ
โอเคค่ะ
จุดที่กิ๊กยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือด้านหลังของคาเฟ่นั่นเองนะคะด้านหน้าก็จะเป็น
ไปขนของก่อน ขนของมันต้องช่วยนะ เพราะมันเป็นความรู้ปะ
จุดที่ให้ติดต่อเนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องน้ำนะถ้าให้ดูจากโซนที่กิ๊กอยู่นะคะชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่ติดน้ำนะคะชั้นที่2ก็จะเป็น step ขึ้นมาเนาะชั้นที่3ก็จะเป็นชั้นที่คาเฟ่อยู่แต่ไม่เป็นไรค่ะเราอย่าวิตกไปเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกเยอะมาก
ล็อกยังไง
อย่างนั้นล่ะค่ะ
ทำไมมันงออ๋อ
ยางมันไม่ลงยางมันฝืดเอาแผ่นสีน้ำตาลปูค่ะ
ครับ
อ่อนเด้อเอาไปครั้งแรก เต็นท์คืออันนี้
มันเป็นเล็กหลายนะ
ใช่ค่ะ เต็นท์ใหญ่สงสารแฟน แฟนยังไม่เคยกางแฟนอาจจะแบบเหนื่อย
อันไหน
โอเค
อะไรอีกครับ
โอเคอันนี้คือสิ่งที่จำเป็น ที่เหลือก็ใส่ได้ก็ใส่มาเลยค่ะ
ยังไม่ใช้เนาะ ห้องนอน
เดี๋ยวค่อยปูทีหลังก็ได้ค่ะเดี๋ยวเปียก โต๊ะไหมโต๊ะ
นี่เหรอ
ใช่ ไป ร้อนแล้วนี่เด็กร้อนแล้ว
ไปยัง ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
เขาแค่พยุงเฉยๆ ยังไง ลูกเราจะเห่าเขาไหม ถ้าเขาคุยกัน
ตอนนี้เวลาก็น่าจะประมาณบ่ายโมงนะคะทุกคนเราเริ่มกางเต็นท์นะ ก็ข้อดีของหน้าฝนก็คือมันไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะคะ วันนี้มันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลกว่าก็คือเรื่องของฝนตกนั่นเองดังนั้นต้องเร่งมือค่ะ และเต็นท์ที่กิ๊กนำมากางวันนี้ก็คือ Cross Dome 270 ของ Coleman ค่ะ นี่เป็นการกางครั้งแรกนะคะเนื่องจากกิ๊กซื้อมาสักพักใหญ่ๆแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้นะ วันนี้ก็ถือโอกาสท้าฝนกันเลย Close Dome 270 นะคะ มีขนาดกว้างคูณยาวอยู่ที่ 2.70 เมตร คูณ 2.70 เมตรนะคะ แล้วก็สูงประมาณ 175 เซนนะ ซึ่งก็เหมาะกับการนอน 2 คน แล้วก็มีพื้นที่สำหรับจัดเก็บของหรือว่าน้องหมาด้วยค่ะ แต่ว่าเจ้าตัว Cross Dome ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นปัญหากับคุณเนสนะ เพราะว่าคุณเนสสูง 180 กว่า ดังนั้นเวลายืนในเต็นท์ก็จะติดหัวนะ ต้องก้มนิดหนึ่ง ท่านใดมีเต็นท์ที่สูง 180 กว่ามาแนะนำก็อย่าลืมทักคุยกันในแชทได้เลยนะ แต่ว่าไม่เน้นยาวใหญ่นะคะ ขอแค่แบบนอน 2 คนได้ก็พอแล้ว วิธีกางเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเต็นท์ที่ผ่านมาของกิ๊กจะเป็นเต็นท์กางอัตโนมัติหมดเลย ดังนั้นเราก็ไม่ต้องมาสอดเสาเนาะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ เราจะต้องสอดเสานะคะ ไขว้กันนะคะ แล้วก็ยึดทั้ง4มุมนะคะ โดยจะต้องช่วยกัน2คนนะ มันก็จะง่ายขึ้นค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆได้ยินเสียงน้องหมาเราหรือยังคะ เสียงเริ่มมาแล้วนะ อันนี้กาง step แรกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นตัว inner นะคะ เดี๋ยวก็จะมีตัว outer แบบนี้นะคะ เราต้องช่วยกัน2คนนะ ถึงจะง่ายนะ วิธีดู outer ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ก็คือด้านหลังอะค่ะ มันจะเป็นซิปที่เป็นแบบตรงกลางอย่างเดียว แต่ว่าถ้าด้านหน้าค่ะ ซิปจะเป็นเหมือนซิปคู่ซ้ายขวานะคะ เพื่อเปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นแบบหลังคาข้างหน้าได้ด้วยนะ สำหรับเสาเหลืองที่คุณเนทถืออยู่นะคะ มันก็คือจะเป็นหลังคาด้านหน้านะคะ ยึดซ้ายขวาของด้านหน้าเต็นท์นะคะ ด้วยตะขอสีเหลืองนี่ค่ะทุกคนเรากางเสร็จแล้วนะ แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์ต้องบอกว่ากิ๊กใช้เฉพาะสลักที่มันมากับเต็นท์นะคะ หรือว่ามากับทาร์ป ซึ่งต้องบอกว่าไม่พอแล้วก็ค่อนข้างสั้นมากด้วย อันเนี้ยค่อนข้างกังวลมากๆ ที่ไม่พอกิ๊กเอาไปช่วยยึดตัวทาร์ปด้านหน้านะคะ ซึ่งเขาให้มาน้อยจริงๆเนาะ ก็เลยต้องแบ่งไปบรรยากาศก็คือดีมากๆ เพื่อนๆ ถ้าฝนไม่ตกมันคือเลิศอะ มันคืออากาศเย็นดีมากนี่นะคะคือสภาพภายในนะคะ ซึ่งก็จะมีสัญลักษณ์โคแมนอยู่ที่ประตูมุ้งด้านหน้านะ ทุกคนคือแบบร้อนมากๆนะคะ วันนี้กิ๊กใส่ชุดแขนยาวมาด้วยเนาะ ก็คือ
มี
ขอพักแป๊บนะคะ เดี๋ยวไปจัดด้านในต่อนะ
อีเวนต์อะไรก็หลายคน
นี่นะคะ ตัวครอสโดมนะคะ อันนี้ของ โคแมนนะคะ ขนาด 2.7 เมตรคูณ 2.7 เมตรนะคะ ด้านบนก็ประมาณนี้นะคะ มีเป็นแบบระบายอากาศนะคะ แต่เปิดไม่ได้เนาะ เปิดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองปูเตียงนะคะ ของเบสเวย์เนาะประมาณ 5 ฟุตนะคะ คาดว่าน่าจะประมาณสักครึ่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวลองดูกัน วันนี้เราใช้ที่นอนของเบสวีนะคะ ซึ่งในคลิปที่แล้วเราก็ใช้เหมือนกัน แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องของลมแฟบ ซึ่งตอนนั้นอะกิ๊กคิดว่ามันน่าจะเกิดจาก แบตเตอรี่ที่ว่ามันแบบไฟไม่พอนะคะ เดี๋ยวทริปนี้มาดูกันนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งรอบนี้กิ๊กก็ชาร์จแบตมาเต็มเลยนะคะ ก็น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของแบตหมดนะ นี่นะคะ เมื่อกี้กิ๊กไม่ได้กดอะไรนะคะ มันจะตัดอัตโนมัตินะคะ ความแข็งก็จะประมาณนี้ ทุกคน ดูเหงื่อเรานะ นี่คือเหงื่อแบบจริงๆ ในเต็นท์เนาะ แบบ ร้อนมาก ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ ตกตกหยุดหยุดนะคะ มันก็จะเฉอะแฉะประมาณนี้นะ แล้วก็วันนี้เราไม่ปล่อยเฟื่องฟูกับตาโปนนะคะ เพราะว่าดินมันค่อนข้างแฉะเนาะ เดี๋ยวมันจะ
เฟื่อง
เลอะเทอะนะคะ
พี่ตะโบน เฟื่อง เฟื่องฟู พี่ตะโบน หิวยังลูก
ขวามือตรงนี้นะคะ ที่เหมือนมานั่งก็จะเป็นจุดสูบบุหรี่ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำชาย แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะคะระหว่างห้องน้ำชายหญิงจะมีจุดล้างจานค่ะ
คะ
มีรองเท้าให้เปลี่ยนก่อนเข้าห้องน้ำนะคะ ทุกคนอย่าลืมปฏิบัติตามกฎด้วยนะ เพราะว่าห้องน้ำจะสะอาดหรือสกปรกก็ขึ้นอยู่ที่เรานะ นี่เลย ห้องน้ำคือกว้างมาก ใหญ่มาก กระจกบานใหญ่มากค่ะทุกคน ฝั่งขวามือค่ะก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ เป็นฝักบัวแล้วก็มีน้ำอุ่นนะคะ น่าจะประมาณ 5 ห้องนะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น โถชักโครกนะคะ มีสายฉีดตูดพร้อมกับทิชชู่นะ เดี๋ยวกิ๊กขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เนื่องจากชุดค่อนข้างร้อนแล้วก็เหงื่อค่ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงดังนี้ไหมคะ อันนี้คือฝนที่ตกลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่ามันตกๆหยุดๆมาตลอดเลย เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็ให้มันเย็นมากขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของห้องน้ำนะคะ ตรงโถงหน้าก็จะมีไดร์เป่าผม2จุดนะคะ อ่างล้างหน้านะคะ 4อ่างค่ะ พอกลับมาถึงเต็นท์ก็งานเข้าเลยค่ะเพื่อนๆ
นี่นะคะก็คืออันเนี้ยเราชาร์จแบตทิ้งไว้ก่อนเนาะ ก็คือว่าตอนที่ ลมมันพองแบบเต็มที่แล้วอะค่ะ แล้วอยู่ดีๆมันก็แฟบเองโดยที่เรายังไม่ได้ขึ้นไปนอนอะไรเลยเนาะ แล้วก็พอแฟบเองอะลมมันก็ไม่ได้สูบเข้าอะ หรืออาจจะสูบเข้าช้ากว่าลมที่รั่วออกหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ก็คือ ไม่รู้สาเหตุเนาะ ก็ ปรึกษาช่างที่เขาแบบขายพวกนี้อยู่เขาก็บอกว่าเขาไม่รับซ่อมลมรั่วนะ แต่ว่ารับซ่อมแบตก็เลยว่า ไม่รู้จะเอายังไงดีเนาะ เสียดายมาก
ตอนนี้ฝนก็มาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ มาอยู่เรื่อยๆเลยมาหยุดๆนะ ก็เฉอะแฉะกันไปเนาะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วนะคะ กิ๊กก็เช่าที่นอนนะคะ จากทางร้านนะคะ ซึ่งมีบริการให้เช่า แต่ว่า จริงๆเมื่อกี้พี่เขาก็โทรมาเช็คเนาะว่าเราอะมีลูกสุนัขด้วยอะไรเงี้ย แล้วเขากลัวว่าแบบ เราจะเอาน้องไปนอนในที่นอนนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะว่าถ้ามันเป็นอุปกรณ์เช่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ให้แบบน้องเข้าไปนอนเนาะ แต่ทีเนี้ยเผอิญกิ๊กมีเจ้า ตัวนี้มา มีเจ้ากรงแบบนี้มา แล้วก็ปกติกิ๊กก็จะไม่ได้ให้น้องนอนกับที่นอนกิ๊กอยู่แล้วนะคะ ก็เลยโอเค เนาะ ก็ ต้องบอกว่าขอบคุณร้านมากที่แบบ มีเนาะ เพราะว่าแบบมันเจนมากนะคะ ก็คือที่นอนพองลมเรามันเสียโดยที่เราแบบไม่รู้ตัว เราแบบไม่รู้เลยว่ามันเสียเนาะ ถ้าไม่ได้ที่นอนของทางร้านก็น่าจะนอนพื้นแบบ ติดดินไปเนาะ เราก็เลยเช่าที่นอนมานะคะ ก็เป็นที่นอน 5 ฟุตเนาะ ก็เป็นที่นอนแบบ พับๆ แล้วก็มีผ้าห่มมีปลอกหมอนเนาะ ตั้งแต่เรากางเสร็จนะคะ ฝนก็เริ่มตกนะ แล้วก็ตกๆหยุดๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าฝนเทลงมาหนักมากนะคะ แล้วก็ตกอย่างต่อเนื่องเลย ก็ค่อนข้างสงสารลูกมากๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าน้ำมันแบบขึ้นเยอะอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ตุ้มๆต่อมๆนะ แต่ว่าก็ต้องลุ้นกันไปนะ นี่ค่ะเพื่อนๆมาดูนะคะ ถ้าเต็นท์ที่กันฝนนะคะ เวลาฝนตกมันก็จะไหลแบบนี้เลยนะ มีคนถามว่าจะซื้อเต็นท์แพงทำไม มันก็นอนได้เหมือนกันก็เพราะเหตุนี้แหละค่ะ แต่ tarp เราดันรั่วนะคะทุกคน
นี่เพื่อนๆ
ซึ่งเราซื้อมาในราคาถูก
เราซื้อ tarp มาสุดท้ายก็รั่วจริงๆนะคะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าของถูกมันจะไม่ดีเสมอนะ แต่ตรงเนี้ยเราพลาดเองนะ
เมนูวันนี้นะคะ เราได้อภินันทนาการจากเชฟเนทนะคะ ก็คือชาบูเฉยๆนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเชฟเนทกำลังหั่นพริกอยู่ วันนี้ฝีมือเชฟเนทนะคะ เชฟเนท เชฟเนทลืมรูดซิป <laughs>
มันหลุดตอน ฉีกขา
<laughs> ลื่นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กินชาบูน้ำดำนะคะ ซึ่งเราซื้อแบบสำเร็จมานะคะ โดยเชฟเนทเป็นคนปรุงนะ นี่ นางเตรียมพริกกับกระเทียมมาจากบ้านด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ล้นมาก น่าจะกินได้ประมาณทั้งหมู่บ้าน หอมมากทุกคน แต่เอาลมไปทางนู้นซะแล้ว นุ่มมากดูทุกคน ดูความดึกดึก กินโชว์ นี่
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ฝนยังคงตกต่อเนื่องนะทุกคน เรามาลุ้นกันนะคะว่าคืนนี้เราจะรอดไหม และแล้วเรื่องที่เราคาดฝันไว้ก็เกิดขึ้นนะคะ
ทุกคน
ชีวิตติดนะแฟนเดินดีๆก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
ค่ะ
หายขึ้นว่า มันจะตกนะ
เรากลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วตอนนี้ เต็นท์เราเมื่อกี้ได้พังลงมาขณะที่เรากำลังกินชาบูอย่างอร่อยอร่อย พังหมด
ครั้งสุดท้ายของหน้าฝน
ค่ะทุกคนก็อยู่ดีๆเราก็กลายเป็นผู้ประสบภัยไปนะคะ เพราะว่า tarp เราถล่มลงมาตอนที่มันตกหนักมากๆแล้วกำลังกินแบบมีความสุขเลยเนาะแล้วก็แบบ ต้องรีบอะไรเงี้ย ก็คือสมอบกเราแบบ มันเราไม่ได้เอาตัวที่เราแบบยาวๆใหญ่ๆมาใช้อะเราเอาตัวที่เขาให้มาแล้วต้องบอกว่าแบบดินมันค่อนข้างนิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่อยู่ก็ต้องขอบคุณพี่เต็นท์ข้างหลังเรามากนะคะวิ่งมาช่วยจับแล้วก็ให้ยืมสมอบกอันใหญ่เนาะก็น่าจะแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะคะก็เปียกหนักมากทุกคนสงสารลูกหมามาก เปียกเต็มไปหมดเลยแล้วก็สงสารเนทด้วย น่าจะไม่กล้ามาแล้วมั้ง
ขอบอกตามตรงเลยนะคะว่าก็หวั่นใจมากนะคะ แต่ว่าก็ต้องทำใจดีสู้เสือเข้าไว้นะ
ตอนนี้นะคะก็คือแฉะมากนะคะ แล้วก็จุดที่เรากางอะค่ะมันจะเป็นแอ่งเนาะดังนั้นกิ๊กคิดว่าน้ำมันน่าจะไปอยู่ใต้เต็นท์แล้ว แต่ว่าทางพี่เจ้าของร้านนะคะเขาก็มาขุดน้ำให้มันไหลออกไปที่ลำธารให้อะนะคะ ที่สระด้านหน้าให้เนาะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ และแล้วเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นจนได้ค่ะเพื่อนๆ ทุกคนค่ะน้ำขึ้นค่ะ ซึ่งตอนนี้มันขึ้นถึงชั้น2แล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ากิ๊กเก็บเต็นท์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เจ้าของร้านเขามาเดินปลุกตอนประมาณสักน่าจะเที่ยงคืนเนาะเดี๋ยวให้ดูรูปชัดๆนะคะ อันนี้คือตำแหน่งของต้นไผ่นะ อันนี้รูป before นะคะ ต้นไผ่เถิบไปทางขวานิดนึงจะเป็นเต็นท์เรานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะมีรูป before ของเราให้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นแบบนี้เนาะแล้วเพื่อนๆสังเกตเห็นต้นมะขามไหมคะ ตอนนี้มันเลยต้นมะขามขึ้นมาแล้วนะคะ พอเราขนของเสร็จเราก็ออกมาจากลานเลยนะคะ เพราะว่ามันน่าจะขึ้นมาเรื่อยๆถึงตรงไหนเราก็ไม่รู้นะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางกลับเลยนะคะ โดยการเดี๋ยวเราแวะหาอะไรกินนะคะ กระตุ้นก่อนเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะง่วงได้นะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 01:24 น.นะคะเดี๋ยวกิ๊กจะหันกล้องให้ดูนะว่านี่คือ 01:24 น.ค่ะ ตอนนี้กิ๊กเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ เรานอนอยู่เนาะประมาณน่าจะเที่ยงคืนนะคะ พี่เขามาปลุกเนาะก็คือน้ำมันไหลขึ้นมานะคะเราก็อาจจะต้องกลับเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราขับรถกลับประมาณ2ชั่วโมงขับแบบไม่รีบนะคะ ขับไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ดีที่วันนี้มีแฟนมาด้วยเนาะก็เลยเก็บเร็วถ้ามาคนเดียวน่าจะ เก็บไม่ทันแล้วแหละน่าจะไหลน่าจะโดนซัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะโอเค เดี๋ยว กินแบรนด์ก่อน แกะให้หน่อยค่ะ ซื้อแบรนด์มานะคะ แล้วก็ซื้อกาแฟมาด้วยนะคะ จริงๆหลับไปแล้วเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆขับไปเรื่อยๆเนาะ เราจะใช้เส้นหลักนะคะ เพราะว่ามันดึกแล้ว เราไม่อยากจะซอกแซกอันตราย แล้วก็ใส่แว่นด้วยก็จะมองทางไม่ชัด โอเคค่ะ บ๊ายบาย ก็ฝากถึงเพื่อนๆที่ชอบกางเต็นท์หน้าฝนนะคะ ก็ต้องประเมินสภาพอากาศ แล้วก็หาจุดกางที่เราสามารถที่จะปักเต็นท์ได้อย่างปลอดภัยนะ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน แล้วก็เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาตินะคะ ไม่เกี่ยวกับลานกางเต็นท์เลย ซึ่งกิ๊กคิดว่าในช่วงวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาหลายๆพื้นที่เนี่ยก็ประสบปัญหาเดียวกันนะคะ และทางลานก็คงจะไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วย
แต่กิ๊กเจอปัญหาหนึ่งขณะที่เก็บของอะนะคะ ก็คือแสงสว่างด้านล่างอะค่ะ มันไม่มีเนาะ แล้วก็แสงสว่างบริเวณจะไปลานจอดรถจุดที่กิ๊กจอดไว้อะค่ะ มันไม่มี ดังนั้นกิ๊กจะบอกว่าแสงสว่างกับสัญญาณเตือนนะคะ ที่จะให้ทุกคนตื่นพร้อมๆกัน อันเนี้ยค่อนข้างสำคัญมากนะคะ เป็นระบบการแจ้งเตือนที่ปลอดภัยนะคะ ทุกคนจะได้อพยพได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ฝากถึงทุกลานด้วยนะคะ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่ได้ทำให้กิ๊กเลิกอยากกางเต็นท์นะคะ ทริปหน้านะคะ กิ๊กจะไปที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ